วันนี้ผม FFT นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกซอง Jackhammer นะฮะ ดูกันเลย ตากล้องตามมา
โอเคครับ
นี่นะครับ อ้าว ชิบหายแล้ว ลืมกดยืนยัน
ครับ
ช่างแม่งก็ฆ่าตัวตาย ตูม โอเค หยวนหยวน มาเดี๋ยวดูนี่นะ ดูผมนะ อะไรอะไรเล่นอะไรครับ เล่นอะไร เนี่ย ยอดฝีมือครับฝีมือ
เยี่ยมครับเยี่ยมกีตาย
ผมใช้เมาส์นะฮะ นับโบนะครับ ซูมนะเท่ๆ
นับโวครับนับโว
นับโบสวยฮะ มาโคได้นะฮะ แต่ผมไม่เอาฮะ
คีย์บอร์ดครับเป็นของ MSI ครับเอ้ย
ส้นตีนนะครับ MD Tech ฮะ
MD Tech นะครับ MD Tech ไม่ใช้
MSI ก็เฮียแหละครับ ตังยังไม่มีจะเล่นอะไรเลยฮะ
คนนี้ไม่รู้สึกไม่ใช้ macro นะครับ
ใช้นะใช้มาโคไม่ได้ฮะ
ใช้ macro ตอน war clan มาครับ
ใช้ดิครับจะเหลือเฮียอะไรล่ะครับ
โอเคครับ
ใช้แข้งเรื่องนี้ครับ ชิบหายครับแม่งด้าครับ
อ๋อครับ ด่า macro ยังมาโปรอีกครับ
ไอสัตว์โปโหเฮียนี่มึงกากสัตว์โปนี่ว่า
เออเออ
จิตโด กูเล่นฝีมือ
ไม่ครับโปรจริงๆแต่ professional
professional นะเยอะ โอเคนะฮะ ก็รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยจะแข็งเลย ตกไปที่3แล้ว อัพเกรดระดับก่อน
ป้าย
โอเค อัพเกรดระดับแล้ว
ตั้งสติครับ3 2 1
เละเป็นขี้ครับ เนี่ยว่าไงผมก็สร้างสถิติให้ หรือว่าทีมฮะ
ครับ คุณจะแพ้ยศบ้างไม่ได้นะครับ
โอ้ยมาแค่ยศอะไรเองดูด้วยดูด้วยผมไม่เส โอ้รีโหลดไม่ทันฮะ อ๋อ ก็เดี๋ยวคลิปยาวฮะ ขอจบรายการนะฮะ ยิงโชว์หน่อย
อืม